สวัสดีครับผม JameWakeUp ครับผมอยู่กับผมในเกม Roblox Map A Dusty Trip นะครับ วันนี้อยู่กับผมใน อี พี ที่สี่ เราจะมาเล่นกับแฟนผมเหมือนเดิมนะฮะผมไหนส่งเสียงหน่อยเร็ว
ที่ค่ะ
<laughs> เสียงอาจจะเบานิดนึงนะครับผมเพราะว่านั่งไกลไมค์นะฮะแต่ก่อนจะไปรับชมคลิปวิดีโอนะครับผมผมฝากกด Subscribe กับช่องผมและกดไลค์ให้กับคลิปวิดีโอนี้ด้วยนะถ้าพร้อมกันแล้วก็ไปรับชมวิดีโอกันเลยไปที่ร้าน BewPaKorn ครับผมเขามีบริการขายตัวละครจากเกม Toilet Tower Defense ด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวละครเก่าหรือว่าใหม่เนี่ยแล้วก็ gem อีกมากมาย ไอ ดี ไก่นะครับที่มีทั้งเหรียญเพชรในราคาสุดคุ้มหรือว่าจะเป็นบริการสุ่มที่เริ่มต้นแค่ห้าบาทครับผมแต่ได้ตัวละครตึงๆทั้งนั้นเลยแล้วก็ยังมีบริการขายแกตันจากเกม Blox Fruits ครับที่มีสินค้าเยอะแยะมากส่วน Pet Simulator เนี่ยก็มีให้เลือกมากมายเช่นกันครับผมล่าสุดนะครับผมมีบริการส่งตัวละครจาก Post Office ในเกม Toilet Tower Defense ด้วยนะครับรวดเร็วทันใจแน่นอนสำหรับใครที่สนใจนะครับลิงก์ใต้คลิปเลยโอเคครับภารกิจของเราในวันนี้นะฮะก็คือสิบกิโลเมตรหรือว่า หนึ่งหมื่น เมตรนั่นเองนะครั้งก่อนเราทำภารกิจห้ากิโลเมตรไปแล้วครับวันนี้เราบวกอีกห้าเป็นสิบกิโลฮะ ดูซิว่าเราจะไปถึงหรือเปล่าครับสิบกิโลก็ประกอบรถกันก่อนค่อยออกเดินทางครับอย่างที่เราบอกไปตอนต้นคลิปนะครับผมว่าภารกิจของเราคือการไปให้ได้สิบกิโลเพราะฉะนั้นเราอาจจะต้องเตรียม ทรัพยากรครับผมพวกน้ำมันพวกเอาหงอาหารอะไรให้เยอะแยะนะครับคราวนี้ผมอาจจะแวะบ้านบ่อยกว่าเดิมนะครับ เพราะว่าเราต้องใช้ทรัพยากรเยอะฮะวันนี้ เราเจอบ้านเราก็จะแวะทุกหลังเลยนะฮะเป็นไปได้ผมก็อยากจะไปให้ถึง Ghost Town เลยนะแต่ไม่น่าจะถึงกับคลิปนี้โอ้ตอนนี้ผมทำการจุดระเบิดครับพวกซอมบี้ตายไปคู่ แล้วก็ได้ทรัพยากรเป็นแก๊สครับมาเจ็ดลิตรได้มาค่อนข้างเยอะฮะแปะไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยมาเติมเราไปดูของก่อนอันนี้อะไร water น้ำเปล่า อ่ะวางไว้ข้างหน้าก่อนดีกว่าไปดูว่ามีอะไรที่มันพอจะใช้ได้หรือเปล่าอุ๊ยอันนี้อะไรอ่ะ เหมือนเอ่อ โทรโข่งเลยอ่ะ น่าจะเป็นอัปเดตใหม่และอันนี้คือถังส้มๆคืออะไรเอ่ยอันนี้คืออะไรเธอดูได้ไหมทำไมเขาชี้แล้วมันไม่มีบอกถังสีส้มเอ่อข้างใน ไม่มีอะไรแล้วฮะมีแต่ขยะสด ถังนี้ไม่ได้บอกครับผมไม่เอาไปดีกว่า อันนี้สีดำอ๋ออันนี้เป็นน้ำมันเครื่อง ตอนนี้รถเราค่อนข้างพร้อมไม่ค่อยมีปัญหาอะไรแล้วก็มีไฟหน้าด้วยสุดสว่างครับ <laughs> ผลงานจากคนนี้ แฟนผมเอง ไปเข้าหนึ่งกิโลครับหนึ่งกิโลเมตรแรก go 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 วู้ฮู้วู้ฮู้ เออสุริยุปราคา เอ้ยบ้านบ้านบ้านเจอบ้านเจอบ้านไปแวะฮะแวะทุกหลังบอกเลยตอนนี้ หนึ่งจุดเจ็ด ครับ หนึ่งจุดเจ็ด กิโลเอาไม่ใช่บ้านดีกว่าร้านค้าอ่ะแวะดูสักหน่อยก็แล้วกันไป ไม่น่าจะซื้ออะไรครับผมเพราะว่าตอนนี้ของเราค่อนข้างพร้อมทุกอย่างดูปกติดีครับอุ๊ยอันนี้คืออะไรอ่ะอันนี้เหมือนเป็นคลิปที่แล้วที่ผมเจอฮะเหมือนเป็นพัดลมหรือเปล่าเนี่ยดูราคาสิ สามร้อยโอ้ my god วางเลยฮะวางคืนเลยอ่ะเจมว่าซื้อถังน้ำมันไปถังนึงดีกว่าตอนนี้ผมว่าห้าสิบบาทครับซื้อไปสำรองหนึ่งถัง โอเค เก็บไว้ครับเผื่อฉุกเฉินเนาะมีเท่าไหร่ใช้ให้หมด เพราะว่าค่อนข้างรวยก็มา ตอนแรกคิดว่าไม่ได้ซื้อเนี่ยสุดท้ายก็ต้องแวะซื้ออยู่ดีครับร้านลุงคนนี้ไปนายทุนไปกันต่อดีกว่า ชิบหายแล้วทุกคน คือรถผมเป็นไรก็ไม่รู้ผมดูแล้วน้ำมันก็ปกติดีฮะแต่ว่าข้างหน้า ทอร์นาโดมา ผมหักหักหักขวาก่อน คือมันมันเร่งได้ไม่เกินยี่สิบอะครับเห็นไหมฮะ พอมันยี่สิบมันก็จะตกมาฮะมันเป็นอะไรครับ รถกระจอกขนาดนั้นเลยเหรอ แล้วทอร์นาโดมาด้วย หรือมันขึ้นเนินครับเพื่อนๆเออมันเหมือนมันขึ้นเนินว่ะ มันมันขึ้นเนิน รถคือความแรงไม่พอฮะขึ้นเนินไม่ได้ โอ้โห ดูพื้นพื้นข้างๆดิเห็นไหมเอียงเลย โอ้ my god โอ้ my god หนีทอร์นาโดครับไปเมื่อไหร่จะไปเนี่ยทอร์นาโดโหขึ้นเนินโคตรเปลืองน้ำมันอ่ะผมว่า โอเคเราเลยทอร์นาโดมาแล้ว เฮ้ย หวัดเสียวหวัดเสียวจิ้มจิ้ม เดี๋ยวเรากลับเข้าถนนก่อนผมละเสียวจริงๆทอร์นาโดผมเคยโดนไปทีนึงครับคือชิ้นส่วนรถนี่กระจัดกระจายเลยเฮ้ยเดี๋ยวนะเหมือนเจอข้างหน้าขอแวะหน่อยก็แล้วกันโอ้โห ไม่มีเลยครับมีแค่ของกินอันนึงแล้วก็อีกสามตัวผมว่าไม่คุ้มที่จะแลกว่ะเราไปกันดีกว่าเดี๋ยว ขอชิม Feastables ครับช็อกโกแลตของ มิสเตอร์ Beast เมื่อไหร่จะเข้าไทยอยากกินจริงๆอ่ะไปแล้วเราไปต่อครับตอนนี้เราได้สามกิโลแล้ว เพื่อนๆแฟนสุดที่รักของผมเขาไปแล้ว คนที่ทำเขาคือไอ้เจ้าบ้านั่น ผมทำการลากไปฆ่าตรงนู้นครับ โมโจโจโจ้ ลาก่อน เสื้อสวยเนี่ยทุกคนอย่าลืมไปซื้อกันด้วยล่ะโอเคเรา จะมาล้างแค้นให้กับแฟนของเราฮะไอ้พวกนี้ อย่าทำแฟนของฉัน แกไม่รอดแน่
Sing, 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 sing.
โอ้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 ขวานไปด้วยผมว่าไอ้ตัวนี้มันไม่น่าหลุดมาได้เราปล่อยมันไปดีกว่า แปะไว้ น้ำมันอันนี้เราเติมไปแล้วฮะน้ำมันผมเหลือเจ็ดลิตรสุดท้ายดูจะพอหรือเปล่าพร้อมเดินทางยาวครับเราเสียแฟนไปที่กิโลเมตรที่สามอ่ะ เออ เมียจ๋าโอ้ยละรถเออน้ำมันหมด อยู่ที่ สี่จุดแปด กิโลเมตร ข้างหน้ามีเหมือนเป็นบ้านด้วยครับโอ้ข้างหน้าคือสะพานแล้วนี่นะแต่เดี๋ยวผมจอดรถครับแล้วก็เดินลงไปเอาน้ำมันที่สะพานดีกว่าฮะ โอเคอย่างน้อยก็ยังแบบว่าน้ำมันหมดใกล้ๆสะพานครับแต่ว่าตอนนี้ผมเสียคู่ชีวิตผมไปอ่ะ เสียใจ โอเคเป็นไรเรา move on ไปต่อครับเราต้องทำภารกิจของเราให้เสร็จทุกคนข้างหน้ามีบ้านแล้วก็มีถังน้ำมันด้วยฮะโอเคเราได้น้ำมันมาถังหนึ่งฮะ อีกถังหนึ่งอยู่ข้างหลังนะแต่ว่าเราหยิบไปถังเดียวก่อนเพราะว่าถือได้แค่ชิ้นเดียวแต่เราไปเติมรถแล้วมาเติมต่อฮะโอเคเราเอารถตรงนี้แหละ แต่ว่าโอ้ไฟสว่างมากสว่างจนแสบตาครับมาเติมอีกถังหนึ่ง มา สองถังถังละเก้าก็เป็นเท่าไหร่ครับทุกคนคณิตคิดไวเก้า สอง สิบแปดฮะสิบแปดลิตรแต่ผมใช้เป็นหนึ่งลิตรก็คือสิบเจ็ดนะฮะเดี๋ยวเราไปกันต่อครับ หนึ่งหมื่น เมตรไม่รู้ว่าจะทำได้หรือเปล่า แต่ผมจะพยายามทำให้ได้นะโอเคเราทำการไปครับข้ามสะพานนี้กันทุกคน ข้ามสะพานไปด้วยกันล่ะ อย่าตกสะพานนะตกสะพานคือร้องเลย โอเคโอเคโอเคได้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  แล้วก็ข้ามสะพานไม้นี้ไปครับ อ่าเรียบร้อย หน้าสะพานมีอีกไม้หนึ่ง ช้าหน่อยช้าหน่อย โอ้แล้วรถขึ้นเนินอีกแล้วโคตรอืดเลยเพื่อนๆโอ้พายุมาด้วย Jesus ทำไมห้ากิโลมันลำบากขนาดนี้วะ โอ้โห โอเคเราหลุดพ้นกับพายุมาแล้ว ตอนนี้ตอนกลางคืนครับมืดมากมืดสนิท น่ากลัวจริงๆอยากมีเธออยู่ข้างกายเบาะนี้ที่เธอเคยนั่ง <laughs> โอเคตอนนี้ผมอยู่เจ็ดกิโลแล้วเพื่อนๆ เจ็ดจุดห้า กิโลเหมือนจะเจอ checkpoint ครับ checkpoint ahead สุดยอดไปเลยไปครับเราใกล้ถึงเป้าหมายของเราแล้ว เฮ้ย เฮ้ยจอดพักตรงนี้ก่อนครับไหนสำรวจซิผมยังไม่เคยมาตรงนี้เลยเนี่ยมีอะไรบ้างครับ โอ้อันนี้มันบังว่ะ ดึงดึงมา เกกาครับเอาออกมาวางข้างๆก่อนไหนสำรวจซิมีอะไรบ้างเปิดไม่ได้โอเคไม่มีอะไรเลยครับ checkpoint เฉยๆเราไปกันต่อดีกว่าตรงนี้ผมเจอบ้านครับหลังจากเลย checkpoint มานะอันนี้ checkpoint ตรงนู้นก็แวะบ้านครับเจอไอ้เจ้านี่ เห็นเขาบอกว่ามันเป็นพัดลมที่ทำให้ รถเราขับได้ว่องไวขึ้นหรือเปล่าเราต้องลองเอามาใช้เลยฮะ ใหญ่ซะเกิน แล้วผมก็เจอไอ้เครื่องนี้ด้วยนะแต่เหมือนมันต้องใช้ดีเซลไหมเครื่องเนี้ยผมก็ช่าง <laughs> ช่างแม่งนะครับไม่ใช้ฮะเพราะว่าขี้เกียจมาถ่ายน้ำมงน้ำมันต้องมาหาดีเซลอีก ช่างมัน เรามาใช้เจ้านี่ดีกว่าครับ ดูซิว่ามันใช้ยังไงอย่างนี้หรือเปล่าครับ ขออนุญาตแปะแล้วผมจะเปิดยังไงอ่ะอันนี้คือต้องเติมน้ำมันเหรอ เออเออเออ ใช้ยังไงวะอ่ะผมแปะไปก่อนครับยังไม่รู้วิธีใช้ขอเอาติดตัวไปด้วยฮะเผื่อขายได้ ถ้าใครรู้วิธีใช้ก็ช่วยคอมเมนต์มาบอกผมหน่อยนะไอ้เจ้านี่เนี่ยไม่รู้เหมือนกันว่ามันใช้ยังไงฮะฮัลโหลเพื่อนนายตายแล้วล่ะฉันขอปืนนะ อ้าวไม่ขยับเสร็จดิเสร็จเสร็จดิอืมเสียชีวิตไปซะเอาปืนมาแปะไว้ข้างรถ พู่กันนี้มันเอาไปทำอะไรได้อะเพื่อนๆหรือมันแค่เอาไว้ขายเฉยหรือเป็นแค่ขยะสด ไม่แน่ใจครับแต่ว่าอาหารเต็มเลยตอนนี้เก็บอาหารเก็บอาหาร แปะแปะ แปะเต็มรถแล้วตอนนี้ <laughs> โอเค อ๋อยี่สิบสี่ลิตรเหลือเฟือว่ะเพื่อนๆแล้วก็ปิดฝาเรียบร้อยโอเคผมว่าเราไปถึงครับวันนี้แน่นอนภารกิจของเราช่างยาวนานเหลือเกิน ไปเราไปกันต่อฮะ ตอนนี้ผมอัดมาเป็นชั่วโมงแล้วนะครับเนี่ยเพื่อนๆยังไม่ถึงสิบเมตรเอ้ยสิบเมตรเลยสิบกิโลเมตรดิเออโอเคตอนนี้เราได้เก้ากิโลเมตรแล้วเอออีกไม่ถึงหนึ่งกิโลแล้วฮะเพื่อนๆ เก้าจุดหนึ่ง ครับ อันนี้อะไร เดี๋ยวนะอันนี้อะไรอ่ะทำไมผมไม่เคยเจออ่ะขอแวะหน่อยละกันขอซนหน่อยฮะบ้านแปลกๆครับไม่เคยเจอ เอ่อ ผมเจอไอ้นี่ด้วยกล่องกระสุนไม่รู้ว่ามันเอ่อเอากระสุนมาใช้ยังไงนะฮะ แต่ว่าบ้านหลังนี้ ไม่คุ้นตาว่ะ ขออนุญาตเช็คครับเช็คเลยมียางด้วยยางขั้นเทพเฮ้ยเฮ้ย ฮัลโหล อืมอืมอืมมีคนอยู่สองคนว่ะ โอเคเรียบร้อย โอ้มันเป็นปั๊มน้ำมันครับแต่ว่าดูบักบักครับปั๊มปั๊มบักโอเคครับไม่มีอะไรมากนอกจากยางใช่ไหม นี่ครับผมเอายางไปเปลี่ยนกันแล้วกันนะฮะเล่นมาต้องเกือบสิบกิโลเพิ่งจะเจอยางอันที่สอง หน้าผมเขียวมากผมไม่น่าเป็นซนเลยอะเพื่อนๆรำคาญกันไหมผมขอโทษนะฮะ หน้า หน้าเขียวตลอดเลยโอเค ขึ้นถนนก่อนทำไมดูอืดๆวะ ทำไมรถผมดูอืดๆมันขึ้นเนินหรือเปล่าน่าจะขึ้นเนินครับโอ้ยตอนนี้รถผมขึ้นเนินโคตรจะอืดเลยแถมมีพายุมาอีกอีกแค่ห้าร้อยเมตรเท่านั้น อุปสรรคนี่มันมีอยู่ทุกที่จริงๆรถผมแทบไม่ขยับเลยเพื่อนๆมืดก็มืดโอ้โห อะไรของกูวะเนี่ยชีวิตฉันดูข้างบนเดเลขผมแบบว่าขึ้นแบบขึ้นทีละหนึ่งอ่ะหกร้อยสามสี่ห้าหกคือโห ลงรถก็ไม่ได้พายุมาโอ้โห อะไรของฉันวะเนี่ยแต่ว่าทุกคนฟ้าหลังฝนย่อมสวยงามเสมอครับสิบกิโลของเราเราทำได้แน่นอนตอนนี้ขึ้นเนินเสร็จเรียบร้อยขับเร็วๆยาวๆได้แล้วอันนั้นมีบ้านเราช่างมันครับเราสนใจแค่ภารกิจเราก่อนอยู่ข้างหน้าภารกิจของเรา เก้าจุดแปด เก้าจุดเก้า เย้ สิบกิโลเมตร สิบกิโลเมตรของเรา ไหนดูซิ มีอะไรอยู่ตรงนี้โอ้โหมีหัวกะโหลกด้วยครับสิบกิโลเมตรของเราดูท่าจะไม่ดี ขอขับฝ่าไปแล้วกันคนใช่ไหมน่ะ
Hello.
โอ้โอ้โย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 โดนยิงโดนยิงโดนยิง ผมมีมีแค่ปืนพกว่ะ โอ้ โอ้อุ้ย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  รถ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  รถอ้ายรถอ้ายโอ้โหสนิมขึ้น รถระเบิดไปเนี่ย โอ้โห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 ฝากระโปรงฝากระโปรงไปหมด เฮ้ยไม่ไหวละ โอ้โอ้ เอาปืนมาดิ โอเคสิบกิโลเมตรของเราอย่างน้อยก็สำเร็จครับ เรามาตายที่ภารกิจของเรา <laughs> โอเคครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับเราทำภารกิจสำเร็จครับภายในคลิปเดียวสิบกิโลเมตรโอ้ my god ก็ถ้าชอบถูกใจนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้แล้วก็อย่าลืมกด subscribe ด้วยนะครับผม เราเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าดีกว่าคลิปนี้ผมอัดมานานมากแล้วครับผม ขออนุญาตไปพักก่อนครับผมบ๊ายบายฮะ